สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมกำลัง จะเทสกาแฟตัวหนึ่งนะฮะซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นตามหน้าสื่อตามหน้าเพจตามหน้าเฟซตามหน้าโฆษณาต่างๆนะครับ ที่ มีโฆษณาขายดารามาใช้บริการดารามาซื้อไปใช้ไปกินเนี่ยนะฮะเยอะมากๆคือตัวนี้ฮะกาแฟเบลโซคอฟฟี่มาดูว่ารสชาตินะฮะจะเป็นอย่างที่พูดไว้หรือเปล่านะฮะมาดูนะครับวันนี้ผมชงมาแล้วนะฮะชงมาแล้วนี่ฮะเป็นแก้ว ตัวนี้นะฮะแก้วตัวนี้นะครับดูดูนะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ ชงมาเยอะเลยนะครับ อยากจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง กลิ่นอันดับแรกก็หอมแล้วนะ เชิญชวนจริงๆเลยนะครับ ขอลองดูหน่อย อืม หวานไม่เยอะ มัน หอมกาแฟ รู้สึกมันจะกลมกล่อมนะฮะกลมกล่อมจริงๆตัวนี้นะฮะ รสชาตินะฮะได้ดีมากเลยแล้วก็กลิ่นนะอยากจะให้มันโชยออกไปถึงคุณผู้ชมได้นะฮะ หอมจริงๆนะหอมจริงๆ อือหือ หยุดไม่ได้แล้วครับทั้งแก้วเลย อืม ถ้าใครอยากจะลองนะฮะบอกได้เลยว่าหนึ่งใน กาแฟที่อยากจะแนะนำนะครับคือตัวนี้นะฮะเบลโซคอฟฟี่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับมีความหวานแต่ที่นี่เขาบอกว่าใช้หญ้าหวานนะฮะแทนน้ำตาล ดูแลสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยมเลยลองดูนะครับเบลโซคอฟฟี่ดูแลในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะสายตานะฮะลดไขมันลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องเบาหวานด้วยนะครับตัวนี้อย่าลืมนะฮะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพทดลองใช้ทดลองดูบางทีอาจจะถูกกับโรคถูกกับตัวคุณก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้หลายอย่างกาแฟตัวเดียวอาจจะเอาอยู่นะครับฝากไปด้วยนะครับเบลโซคอฟฟี่